วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Freeline Skate แบรนด์ Freeline กันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Freeline Skate แบรนด์ Freeline กันนะครับ Freeline Skate ถูกคิดและประดิษฐ์ขึ้นโดย ไรอัน ฟาเรลลี่ ในปี คศสองพันสาม ตรงกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งนับถึงปัจจุบันก็ สิบแปด ปีนะครับ เขาบอกว่าเขาประดิษฐ์ Freeline Skate ขึ้นเพื่อใช้ในการ downhill แล้วก็ได้มีการเผยแพร่ครั้งแรกในซานฟรานซิสโกซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง เป็นอุปกรณ์กีฬาที่ค่อนข้างใหม่ Freeline Skate คู่นี้เป็นแบบหล่อชิ้นเดียว โดยโลหะผสมเกรด สามห้าหก ที หก ซึ่งเขาบอกว่าโลหะชนิดนี้ใช้ในการผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินด้วย ในแผ่นเพจจะมีแกนเหล็ก ซึ่งทำให้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง สามพัน ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมนะครับ โดยรวมทั้งลูกปืนและล้อและแกนล้อเนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักผู้เล่นได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม แผ่นเพจจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความยาว สิบหกจุดหก เซนติเมตร มีความหนาของขอบเพจ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงจากแผ่นเพจถึงพื้น เก้า เซนติเมตร แล้วมีช่วงห่างของ wheelbase หรือแกนล้อ สิบ เซนติเมตร ล้อเป็นล้อ พี ยู ขนาด เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตร เจ็ดสิบแปด เอ หน้ากว้าง สี่สิบสาม มิลลิเมตร หน้าล้อโค้ง หน้าล้อที่โค้งจะทำให้การเคลื่อนไหวสะดวกขึ้น และก็สามารถเลี้ยวได้ง่ายขึ้น และมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม กิโลกรัม ซึ่งการที่มีน้ำหนักมากก็จะทำให้การทรงตัวดีขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นสเก็ตที่มีน้ำหนักเบา เวลาเล่นจะรู้สึกว่าเท้าลอยนะครับ มันไม่ค่อยมีความมั่นคง แล้วก็ลูกปืนก็จะไหลลื่นดี ซึ่งรูปทรงลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบของ Freeline Skate เลยนะครับ ก็ดูสวยงามแล้วก็มีแกนล้อแบบแกนเดียวนะครับ การที่มีแกนล้อแบบแกนเดียวไม่มีเหล็กประกบข้างสองข้างล้อเนี่ยจะทำให้เวลาเราถอดซ่อมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ของล้อเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น ถ้าไปลองเล่นแล้วมีประสบการณ์ยังไงก็จะมาบอกเล่ากันนะครับในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ